องค์กรหรือว่าที่ทำงานอ่ะมันเหมือนบ้านหลังที่สองจริงๆนะที่ไหนที่มันไม่ fit in จริงๆแล้วอยู่รู้สึกว่ามัน toxic อย่างเช่นเอ่อมีการเมืองข้างในหรือว่ามีความลำองลำเอียงมีระบบลูกลงลูกรักอะไรเงี้ยคุณก็ต้องเอาตัวเองออกมาเพราะน้ำเคยเจอบางคนเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าเขาพยายามปรับตัวซึ่งมันดีนะคะแล้วสุดท้ายอย่างเงี้ยมันไม่
ได้ อา
work ต่อ mental health หรือว่าสภาวะจิตใจของเขาให้เราเป็นผู้เลือกในสถานการณ์นั้น
มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญ สิ่งที่เราเครียดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องธรรมดาหรือเปล่าที่เราต้องเจอ สำคัญมาก ๆ คือคนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการความเครียด เป็นความเข้าใจครับ แล้วก็สนุกกับการทำงานเนี่ยแหละครับ จะทำให้เราทำงานทุกวันอย่างมีความสุข
Key Solutions Talk.
น้ำ
ฮะ
เป็นอะไร
ก็เราคุยเรื่องความเครียดอ่ะ ก็เลยเครียดเลย
<chuckles> ทำไม ทำไมต้องเครียดขนาดนั้น
เพราะมันเครียดอ่ะ
เครียดอะไรไหน ไหนไหนเล่า
ไม่รู้ งานเยอะ
งานเยอะ อยากงานน้อยไหม?
ไม่เอา
<laughs>
เออวันนี้มาคุยเรื่องความเครียดอะมันก็เลยถาโถมมากเลยแต่เราเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีปัญหาแบบนั้นไม่รู้อะทำไงดีอะ
ครับ ครับ เออ
เวลาเครียดเราต้องยังไงอะ
เออ เออ ปกติเนี่ยถามก่อนเวลาเครียดทำไงให้หายเครียด?
นอน จริงคือเวลาเวลาเวลาเราเครียดอะ
<laughs> อืม
หลายคนอะนอนไม่หลับใช่ป่ะแต่สำหรับน้ำอะน้ำรู้สึกมันคือการสับสวิตช์คือมันเหมือนร่างกายมัน shutdown อะ
เออๆอ๋อ ปึ๊บเลย
ใช่พอมัน shutdown ปุ๊บแล้วพอตื่นขึ้นมามันก็จะ fresh ขึ้น
เออ
แล้วหลังจากที่เรานอนตื่นมาเราก็กินกาแฟ
ๆ ครับ
เออแล้วเราก็จะ <laughs> เราก็จะเริ่มแบบดิวกับเรื่องราวต่างๆทีเนี้ยมันมันมีทุกวันอยู่แล้วอะเราเคยไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าจริงๆอะเวลาเราทำงานเราเครียดอะเราต้องรู้ก่อนว่า
อืม เครียดอะไร?
ในเนื้อแท้ของงานอะมันไม่ใช่เรื่องสนุกอะมันเครียดอยู่แล้ว
อืม ครับ
เออแต่ให้เราอะค่ะทำงานให้เหมือนเล่นเกม
อืม
เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะฝ่าด่านต่างๆมากขึ้น
อากด continue ตลอด
ใช่เออทีเนี้ยพอเราเริ่มรู้ว่าอ๋อเนื้อแท้ของงานมันไม่สนุกนี่หว่า
เออ
แล้วพอเราเจอความเครียดอะเราก็ควรจะแยกแยะความเครียดให้ออกก่อนจ้าว่าตกลงเครียดอะไรอันแรกอะค่ะคือเราเครียดเรื่องงาน
แยกยังไงครับ? อืม
หรือว่าเราเครียดเรื่องคนค่ะ
อา
เออถ้าเกิดว่าเครียดเรื่องงานมันแบ่งไงดีพี่
จริง ๆ เครียดเรื่องงานแบ่งเป็น สาม อย่างครับ
อืม
อย่างแรกคือเครียดเรื่องงานว่า อย่างแรกคืองานนั้นเนี่ยนะครับเป็นงานซึ่งเกินความสามารถเราหรือเปล่า
อืม
ครับ สอง คืองานนั้นมันเยอะเกินไปหรือเปล่า เราทำไม่ทัน
คือปริมาณคือความสามารถได้แต่ปริมาณไม่ได้
ปริ อา ใช่ อันแรกคือความสามารถเราไม่ถึง
เออ
อันที่ สอง คือปริมาณงานมันเยอะเกินไป
เออ
นะครับ อันที่ สาม คืองานนั้นเนี่ยเป็นงานซึ่งเราไม่ได้ทำคนเดียวอะนะครับมัน
นั่นคือคือด้วยด้วยทักษะของเรามันทำคนเดียวไม่ได้อย่างเงี้ย
อา ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูให้ออกว่าเราเครียดเพราะอะไรยังไง
อ่างั้นทีนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องงานค่ะมันมีสามเรื่องนึงคือเกินความสามารถ
นะครับ ใช่
นะคะปริมาณมากเกิน
ครับ
แล้วก็ทำคนเดียวไม่ได้
เออ ต้องประสานกับส่วนอื่น
เออแล้วเราต้องแก้ไงพี่แต่ละอันเพราะว่าวันนี้พอเราเครียดปุ๊บอะมันจะหยุมหยุมพี่เนอะป่ะเวลาเอาเวลาเครียดมันจะหยุมหยุมมันแก้ไม่ออกมันเหมือนมันเหมือนแบบด้ายที่มันพันพันพันอย่างเงี้ยพอเราค่อยๆมาคลี่ว่าอ๋อ
อืม อืม
เครียดเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันจะได้กลับไปแก้ไขกันที่ต้นเหตุ
ถ้าเกินความสามารถเราเนี่ยแน่นอนครับเราต้องกล้าถาม
อา
เพราะอะไรครับเพราะเราคิดคนเดียวทำคนเดียวไม่ได้ละมันเกินความสามารถเราเราเราแบกรับสิ่งนี้ไม่ได้ครับเราต้องกล้าถาม
อืม อืม อืม
ถามใครครับบางคนเริ่มต้นจากการถามเพื่อนร่วมงานซึ่งผิดครับสิ่งแรกคนแรกที่เราต้องถามคือ
ทำไมอะ ทำไมอะ จริงนะ ทำไมอะเพราะวันนี้ก็ถามเพื่อนร่วมงาน
ใช่
ทำไมอะ
แต่เพราะเป็นเพื่อนไงเราก็จะถาม
เออมันง่าย มันง่าย
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนแรกที่เราต้องถามคือหัวหน้างานครับ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมอะ
เพราะหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าถามหัวหน้า
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับเรามีหัวหน้าเพราะอะไรครับหัวหน้าเนี่ยหน้าที่หัวหน้าคือ support ทีมงานอยู่แล้ว
หัวหน้าจะไม่คิดว่าเราแบบไม่ฉลาดเหรอพี่
ไม่เลยครับเราคิดดูครับถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วลูกน้องกล้ามาถามเราบอกพี่อันเนี้ยนะครับเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเท่าที่หนู plan ไว้หนู plan แบบนี้ที่เฮ้ยผมทำไว้ผม plan แบบนี้ครับพี่มีไอเดียอะไรเพิ่มเติมไหมครับแนะนำผมหน่อยคนที่กล้าตั้งคำถามอย่างเงี้ยเราคิดดูครับถ้าเราเป็นหัวหน้าเรารู้สึกโอเคไหมโอเคนะ
คือ เรารู้แล้ว คือเราอะต้องไม่ไปถามแบบเปล่าๆปี้ๆอะ
พี่ทำไง
เออ พี่ พี่อันนี้คือแบบไงอะ คือถ้าเกิดถามอย่างเงี้ยหัวหน้าอาจจะขึ้นได้
ใช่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 
ให้เราไปบอกก่อนว่าโอเค เราอะทำมาถึงจุดนี้แล้ว
อืม
มันติดตรงนี้ ซึ่งเราอะยังไม่รู้ว่าทางออกไหนมันจะดีที่สุด
อ่า
เท่าที่เราคิดได้คือประมาณนี้
อ่า
เออ
เออ
อันเนี้ยพี่มีคำแนะนำไหม อ๋อ คือให้เราอะไปถาม
ใช่
ในใน baseline ที่เราอะทำมาประมาณนึงอ๋อ
ใช่ครับ
โอเค โอเค โอเค
ครับหลังจากนั้นก็มีการประชุมกันในทีมเพื่อแชร์ไอเดียกัน
อืม อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนแต่ละคนจะมีเขาเรียกว่ามีความสามารถซึ่งมันแตกต่างกัน
เออ อันนี้ก็
อันนี้เรารู้สึกว่าเราทำเองไม่ได้สมมุติบางอย่างพี่ทำไม่ได้นะครับที่ถามหัวหน้างานหัวหน้างานให้คำแนะนำมาเราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของหัวหน้างานเรา
อา อาเพราะเขาเป็นหัวหน้าสายตรงของด้วยเขาก็ควรจะแบบว่าทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นในมิติของการงานเราเป็นอย่างน้อยเนาะ
อ่า ใช่ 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 แต่ถ้าเราไม่ถามแล้วเรานิ่งนะครับเหมือนเก็บขยะไว้ใต้พรม
เออ อืม นั่งมือจีบไง
เออหัวหน้าก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ถาม
เออ
ทำไมคุณทำไม่ได้ทำไมคุณไม่ถาม
เออ
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นการกล้าถามเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยทำให้สิ่งที่เราเราแบกอยู่อะ
เออ เป็น The แบกโถ
เออมันเบาลงเราถามหัวหน้าคุณครับว่าเนี่ยพี่เรื่องนี้มันมีปัญหาอย่างนี้ครับผมคิดว่าผมแก้ด้วยวิธีนี้แต่คิดว่ามันยังไม่จบอะพี่พี่มีไอเดียอะไรเพิ่มเติมไหมครับแนะนำผมได้นะครับ
อา เออ อา ถามหัวหน้า อ้าว แล้วตกลงถามเพื่อนร่วมงานได้ไหม?
ถามหัวหน้าแล้วก็ถามเพื่อนร่วมงาน
อา แต่คือหัวหน้าให้หัวหน้าเป็น
อา
first choice ก่อน first priority โอเค
ใช่ๆๆ
เยี่ยม ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่างานมันถาโถมพี่ งานมันมากเกินไป หัวหน้ารู้สึกว่า โอ้โฮ คุณทำงานดีมาก ผล เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ รางวัลของการทำงานเก่ง คือเอางานเพิ่มไปจ้ะ
<laughs>
ทีนี้แล้วยังไง แล้วยังไงพี่?
อย่างแรกครับพองานมันเยอะปริมาณงานมันเยอะเกินครับเราต้องจัดการหนึ่งว่างานอันไหนเนี่ยที่มันสำคัญ
เออ เออ อา เราไม่ ไม่โวยวายก่อนเหรอ โวยวายก่อนโวยวายก่อน <chuckles>
โอ้ <chuckles> งานไหนที่มันสำคัญ งานอันไหนที่เร่งด่วน เคยรู้ไหมครับว่าการจัดลำดับความสำคัญของงานแบ่งเป็น สี่ แบบ ยังไงบ้างครับ?
อา มีงานเร่งด่วนและสำคัญนะคะ อันนี้ทำก่อนนะคะ มีงานไม่เร่งด่วนนะคะ แต่ว่าสำคัญ อันนี้ก็ให้ schedule นะคะ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน อันนี้ให้ delegate แล้วก็ไม่สำคัญไม่เร่งด่วน อันนี้ก็คือให้ไปพยายามที่จะลดปริมาณงานส่วนนี้ลง
ครับ จริง ๆ เรื่องการจัดลำดับความสำคัญของงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะอะไรครับ เราจะได้รู้ว่าอันไหนควรทำก่อน อันไหนควรทำหลังตอนเด็ก
อา
ๆ เราเคยเล่นเกมใช่ไหมครับ
เกมแหละ
ที่เอาเหมือน เหมือนมันมีแกนมา แล้วมีห่วงกลม ๆ ให้โดนัตอะ เรียงจากอันใหญ่ไปเรื่อย ๆ จนฐานบนน่ะเป็นแค่พีระมิดอันเล็ก ๆ อย่างเงี้ย
เออ ยังไง
อา
ช่วยหาภาพขึ้นด้วยนะคะ เกมเก่ามากเลยค่ะอันนี้นะคะ
<laughs>
เป็นเกมตั้งแต่สมัยเล่นเด็ก
เอาเวลาเล่นกับหลานยังเล่นอยู่เลย
อ๋อเออเออเออ
เออ ใช่นะ มันคือการจัดลำดับความสำคัญ
เออ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรางาน ปริมาณงานเราเยอะครับ เราก็ทำสิ่งที่มันสำคัญและเร่งด่วนไปก่อน
อืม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 
นะครับ ส่วนอื่นนะครับต้องดูว่างานไหนที่มันไม่สำคัญหรือเราสามารถกระจายงานไปให้เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องเราทำได้
อืม อืม
คือคนบางคนบางทีงานเยอะไม่ได้เกี่ยวกับว่าปริมาณงานมันเยอะเท่านั้นครับ แต่เกี่ยวกับว่าเรากระจายการทำงานให้กับทีมงานไม่เป็น
บางคนไม่ไว้ใจ
ใช่
คือรู้สึกว่าถ้าอันนี้ทำอ่ะมันเนียบกว่า
ต้องทำเอง
คือแล้วมันจะได้จบ คือเอางี้เวลาทำงานอ่ะบางทีเราทำงานแข่งกับเวลาอะแล้วพองานมันเข้ามาปุ๊บเราจะรู้สึกนิดๆว่าถ้าเกิดว่าเราทำเองอ่ะเหมือนเรารับจบอ่ะ
อา เออ เราทำดี
มันจบในตัว เออว่าเรารู้สึกเราเรามั่นใจไงแต่ถ้าเกิดว่าไปให้คนนั้น
อา ใช่
ต้องมานั่งอธิบายอีก แล้วต้องมานั่งตอบคำถามมันอีก
ใช่
แล้วต้องมานั่งตรวจมันอีกโอ้ยชีวิตแล้วกว่าจะเสร็จจะสิ้นกันมันมันนานไง
ใช่ ใช่ ครับ
เพราะเหมือนเราถ้าเราหยุมหยุมในหัวว่าเออเราขี้เกียจไป
อืม
communicate กับคนอื่นปุ๊บอะ
อืม
งานมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอะถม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 แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราอะ
ใช่
delegate งานได้นะบอกเลยอันนี้คือทักษะการบริหารอย่างหนึ่ง
สำคัญมาก
แล้วคุณจะเป็นหนึ่งในผู้บริหารนะ ทักษะการ delegate งานหรือการกระจายงานเนี่ย อันนี้สำคัญมาก
เชื่อไหมครับว่าคนที่เป็น Man Manager เนี่ย
ๆเออ
หรือภาษาไทยคือผู้จัดการเนี่ย คือจัดการงานพวกเนี้ยได้ ถ้าคุณยังเอางานต่าง ๆ ทำเองรับหมด
รับจบ รับจบ
คุณเป็นผู้จัดการไม่ได้ครับ
อืม
นะ คุณต้อง manage งานได้
อันนี้จะเป็นผู้ถูกจัดการ คือถูกงานจัดการเรียบร้อย
<laughs> นะครับ
เออ ใช่ ก็คือลอง delegate งานดูนะคะ ไว้ใจคนอื่นค่ะ ตอนที่น้ำกับพี่ป๊อปมีโอกาสได้ไป
ครับ
training แบบ leadership อะนะคะ
อืม
เกี่ยวกับผู้นำอะ คุณเชื่อว่าผู้นำส่วนใหญ่นะ
อืม
ติดเรื่องนี้เยอะ เพราะว่าคนจะเป็นผู้นำอะ
ใช่
เก่งเนี่ยไม่ต้องสืบเขาเก่งอยู่แล้ว
ใช่เก่ง
แต่พอเก่งเนี่ยมันตามมาด้วยบางทีอะ เขาอะไว้ใจคนอื่นน้อย
อืม
เรารู้สึกว่า คือเขาไม่รู้สึกคนอื่นไม่เก่งนะ แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำอ่ะ มันก็น่าจะ complete ที่สุดแล้ว
อืม
อันนี้ค่ะ ต้องหัดไว้วางใจทีมแล้วก็
ใช่
delegate งานปริมาณงานที่มีเนี่ย
น่าสนใจ
มันอาจจะน้อยลงแบบอย่างมีนัยสำคัญเลยอ่ะ อันเนี้ย
ใช่ครับ
นะคะ อันที่สามค่ะก็คือเทศเรื่องงานน่ะ
ครับ
ในมุมของการทำคนเดียวไม่ได้
ใช่ครับ คือบางทีเนี่ยงานบางอย่างเนี่ยเรารู้ว่าเราทำคนเดียวไม่ได้ครับ แต่เราอะไม่ได้เกิดการมีตติงประชุมกันสื่อสารจนทีมทุกคนเนี่ยรู้ว่าใครรับผิดชอบส่วนงานไหน
อืม
แล้วพองานมันไม่เดินอะเราก็เลยเครียดไง
อืม
เพราะคนในทีมอะไม่ได้เห็นภาพภาพเดียวกัน
เออ
คนไทยทำงานเดี่ยวเก่งครับ แต่ทำงานเป็นทีมไม่เก่ง
เออจริง
ความเครียดในงานส่วนใหญ่เกิดจากอย่างเงี้ยนะครับ เกิดจากบางทีแบบโอ้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่อะเราจะทำในส่วนงานของเรานะ
อืม
แต่ส่วนอื่นมันยังไม่ไปไหนมาไหนอะ
อืม
เราคุยกันมากพอหรือเปล่า
อืม
เราสื่อสารกันมากพอไหม เราเห็นภาพรวมตรงกันไหมสิ่งเหล่านี้ครับมันช่วยทำให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นน่ะถ้าเราคุยกันมากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
ก็พยายามที่จะสื่อสารกับ เอ่อ ทีมข้างเคียงด้วยนะคะ แล้วก็ลองดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะสามารถทำอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ support กันตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าเวลาที่เราอะทำงานแล้วเราทะเลาะกับทีมข้างเคียง
ครับ
หรือเราไม่สื่อสารกัน หรือว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย
อืม
งานฉันเธอคงไม่เข้าใจ ถึงจะอยู่ในองค์กรเดียวกัน
อา
อันเนี้ยคือเป็นปัญหาสะสมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ
ใช่
ก็พยายามที่จะพูดคุยกันให้มากขึ้น เราเข้าใจค่ะว่า เอาจริงๆนะ ในแต่ละแผนกอะ คุณเชื่อป่ะ ทำงานบริษัทเดียวกัน แต่คุยกันคนละภาษานะคะ
ใช่
ภาษา ไอ ที เอย ภาษา Production เอย ภาษาของ เอช อาร์ เอย มันอาจจะเป็นคนละภาษาอะ แต่เชื่อเหอะว่าถ้าเราอะคุยแล้วเรามีเป้าหมายร่วมกันนะคะ เราก็จะพยายามที่จะทำให้งานชิ้นนั้นน่ะมันสำเร็จไปได้ โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราทำคนเดียว
ขออนุญาตยกตัวอย่างครับเป็น case study ของบริษัทหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสไป consult นะครับ
ค่ะ
เอ่อเกิดจากว่าคนที่ทำงานฝ่ายฝ่ายการขายการตลาด
อืม
ขายของได้เยอะมากเลย
เออ
นะครับแต่ประเด็นคือทีมผลิตผลิตไม่ทัน
มันก็เป็น happy problem นะพี่
ส่งของลูกค้าก็ไม่ทัน
เศร้าแท้นี่เริ่มเศร้าแท้แล้ว
นะแล้วพอไม่ทันปุ๊บลูกค้าก็จะเริ่มโวย
เออ เพราะว่าเปิดการขายไว้ดีมาก
ครับ พอเข้าไปเจาะลึกมากขึ้นปรากฏว่าอ๋อทั้งทีมอะครับทั้งบริษัทเนี่ยต่างคนต่างทำนึกออกไหมครับ
อ้อ
ฝ่ายขายก็ขายแหลกครับ <chuckles> ขายแหลก
เอายอดเอายอด
เอายอดนะฝ่ายผลิตก็ผลิตไปทุกฝ่ายเนี่ยไม่ได้เกิดทำงานเป็นภาพรวมเดียวกันคุยกันน้อยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาก็เลยเครียดไง
เออ อาๆ อ๋อ
อ่าอันนั้นเครียดงานละมาถึงเครียดงานว่าส่วนหนึ่งครับเครียดคนเนี่ยนะฮะหนักใจกว่ายังไงครับ
ค่ะ ใช่ พอเครียดคนนะคะ ก็ต้องดูว่าคุณเครียดกับใคร
อืม อืม
อา นะคะ คนที่จะมาใครแล้ว ก็จะ อ่า แบ่งไปง่ายๆนะ ก็จะมีเพื่อนร่วมงาน คือว่าในระนาบเดียวกันเพื่อนร่วมงานนะคะ
เลเวลเดียวกัน
อันที่สองคือเครียดกับลูกน้อง คือ อะ คนที่เราต้อง manage ดูแล
ครับ
สาม ค่ะ ซึ่งน่าจะเป็น top tier เลย คือ เอ่อ เครียดกับหัวหน้างานนะคะ
ครับ
ซึ่งในหลายงานวิจัยก็มีบอกเอาไว้มากเลยว่า ทุกวันนี้ที่คนลาออกกันมากขึ้นนะคะ
อืม
ลาออกเพราะว่าหัวหน้างาน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึง
ใช่ ใช่ครับ
และอีกมิติหนึ่งค่ะ คือมวลรวมเลย คือเครียดกับวัฒนธรรมองค์กรที่มันไม่ได้ตรงกับตัวเราหรือไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม อืม
แก้ยังไงพี่ถ้าเครียดเรื่องคน
ครับ เครียดคนเอาเริ่มต้นจากลูกน้องก่อนละกันเอาเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเวลาเครียดกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยชื่อบอกเราเป็นเพื่อนที่มาร่วมงานกัน
อ่ะ อ่ะเพื่อนร่วม อืม
เพราะฉะนั้นเรามีเพื่อนนะเพื่อนสมัยเด็กๆของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนิสัยก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ละคนมีข้อดีมีข้อเสียซึ่งแตกต่างกันแต่พอเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับเรานั่งติดกัน
อืม
หรือแผนกข้างๆกันหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราเกิดไม่ถูกจริตอะไม่ถูกชะตาหรือมีคำพูดบางคำพูดมันมันกินใจกันอะมันอึดอัดเนอะ
อืม อา ใช่ เพราะมันทำงานด้วยกัน
ใช่เหมือนกันครับตอนเด็กๆเรามีเพื่อนเนอะ
ค่ะ
เพื่อนเราแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางทีเราชอบเพื่อนคนนู้นไม่ชอบเพื่อนคนนี้มันมันเป็นธรรมดา
อืม
เพื่อนร่วมงานเหมือนกันบางทีจริตคนน่ะไม่ตรงกัน
อืม
นะบางทีคำพูดเราอ่ะมันนึกออกว่า
อืม
อย่างแรกครับคือการปรับตัวแหละนะครับ เราอะต้องเจอกันทุกวัน
ใช่
ถ้าเรารู้สึกยิ่ง ยิ่งความเครียดมันเพิ่มขึ้น เรารู้สึกไม่โอเคกับเขามากขึ้น เรารู้สึก เขาก็รู้สึกครับ
อา
ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวเข้าหากัน คือเราไม่ต้องการให้ทุกคนรักเรามันเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยครับ อย่างน้อยเขารู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับเขา
อืม
เขาอาจจะไม่ชอบเราครับ แต่เขาต้องรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับเขา
อืม มีขนม ขนมก็แบ่งให้บ้าง
อา
มีอะไรก็แชร์กันใน
ใช่
ในเรื่องที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องงาน เรานำแนะนำว่าให้คุยกันค่ะ นอกเรื่องงานบ้าง เพราะว่าบางทีอะเราขัดกันในเรื่องของงานไง
ใช่
แต่ในไลฟ์สไตล์อะ บางทีคุณอาจจะมีบางอย่างที่มัน sync กันก็ได้นะ คุณอาจจะชอบดูบอลทีมเดียวกัน คุณอาจจะชอบไปเที่ยวประเทศเดียวกัน
ใช่
หรือว่าคุณอาจจะมีงานอดิเรกบางอย่างของสะสมบางชิ้นน่ะที่มันคล้ายกันก็ได้ แล้วพอเราเริ่มหาความคล้ายกันได้ค่ะ คุณกับเพื่อนร่วมงานคุณก็จะรู้สึกว่าเรามีเรื่องที่มันเริ่มคุยกันรู้เรื่องนะคะ
ต้องกล้าทักกล้าถามครับ
ใช่
กล้าทักกล้าถาม
นะคะ
การกล้าทักกล้าถามเนี่ย สมมุติว่าโดยธรรมชาติเนี่ยครับ คนเราเวลาเจอใครที่ไม่ชอบเนี่ยเราจะเฉยๆ
อืม
หน้าตึงๆ
อืม
ตาแข็งๆ แต่กล้าทักเขาบ้างครับ เฮ้ย พี่คนนี้แต่งตัวสวยจังเลย อะไรก็แล้วแต่ครับ
ใช่
กล้าทักกล้าถาม
ค่ะ
การทักการถามจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันโอเคขึ้นครับสำหรับเพื่อนร่วมงาน
ใช่สถานการณ์ ใช่ สถานการณ์มันจะคลี่คลายลงนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งมัน เดี๋ยวเนี้ยมันมีปัญหาเพื่อนร่วมงานอันหนึ่งรู้เปล่าเขาบอกว่าบางคนน่ะ
ครับ
เอ่อ บางคนขี้ร้อน
อืม
บางคนขี้หนาว แต่ปรับแอร์ไม่ได้
เพราะ
เพราะว่าก็แกขี้ร้อนฉันขี้หนาวแล้วทำไง แล้วอย่างเงี้ย
<laughs>
คือ อันนี้ก็จะแบบว่า เราก็สมมุติว่า สมมุติว่าเราขี้ร้อนแล้วเพื่อนขี้หนาว แล้วมันปรับแอร์ไม่ได้
เออ ๆๆ
ก็ซื้อผ้าห่มให้เพื่อนเสีย อย่างงี้ ก็เล่นบัดด้งบัดดี้กันไป หรือว่า เออ วันเกิดนี่ก็ซื้อผ้าห่มมาให้ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม คือเราก็ต้อง ต้องถ้อย ถ้อยทีถ้อยอาศัย หรือว่าสมมุติว่า เออ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เออ เพื่อนขี้ร้อนเราอาจจะซื้อพัดลมตั้งโต๊ะให้เขาสักอันหนึ่ง
อืม
อย่างงี้เออ
อา
เราก็จะได้แบบช่วยเหลือดูแลว่า เออ ยังไงนะคะ ก็มันก็เป็นอะไรตลก ๆ คือบางทีอย่างเงี้ยการอยู่ในที่ทำงานมันไม่ใช่แค่เรื่องงานอะ
ใช่
มันคือเป็นเรื่องของสภาวะแวดล้อม หรือถ้าเกิดว่าบางคนอย่างเงี้ย
ครับ
ชอบขโมยกินนมที่เราใส่ไว้ในตู้เย็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องหาวิธีจับขโมยให้ได้ด้วย
เออ <laughs> อา นั่นเพื่อนร่วมงานครับ
ว่าต่อนะคะ ก็ไปที่เครียดกับลูกน้อง โอ้โฮปวดหัวมากเลย
อืม
เครียดกับลูกน้องยังไงดีพี่
เครียดลูกน้องเนี่ยต้องยอมรับครับบางทีชื่อบอกเหมือน เหมือน เหมือนลูกเหมือนน้องนะถ้าใครมีลูกหรือใครมีหลานหรือมีน้องเนี่ยเราจะรู้ว่าเด็กอะบางทีไม่ได้ดั่งใจเราหรอก
เออ พี่บางทีลูกน้องก็แก่กว่าเราพี่
ใช่ ๆ มัน นี่บางทีลูกน้องแก่กว่าเรายิ่งเครียดเนาะ เพราะเรา
เออ
เราจะเกรงใจพอชื่อว่าลูกน้องครับ
ใช่
ไม่หมายความว่าเราต้องไปสั่งเขาอย่างเดียวครับจริงเปล่า
เออ
นะครับ เรามีลูกอะเราอยากให้ลูกรักเราหรือเปล่าล่ะ
อืม
เรามีรุ่นน้องอยากให้รุ่นน้องรักเราหรือเปล่าเหมือนกันครับ
อืม
ถ้าเราแสดงให้เขาเห็นว่าเราอะเป็นหัวหน้างาน ซึ่ง ซึ่งเรา เรา care and share อะ
อืมเฮ้ย
นะ
คำนี้ดีนะ Care and Share
อืม ใช่ ถ้าเรา care and share เขาอะ ลูกน้องเราอะก็จะโอเคกับเรามากขึ้น
ใช่
นะครับ แล้วก็จริง ๆ นะครับต้องพยายามพัฒนาคนของเราด้วย คือบางทีที่เราเครียดกับทีมงานเราอะ บางทีไม่ใช่เพราะว่าเขาทำไม่ได้นะแต่เขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไร
อืม อาใช่
เพราะนั้นก็ต้องพัฒนาเขา ไม่ใช่หน้าที่ของ เอช อาร์ อย่างเดียวนะครับ หัวหน้างานก็ต้อง on the job training บ้าง
ใช
หรือ่ว่าต้องพัฒนา skill ต่างๆหรือพาเขาเนี่ยครับให้เขาก้าวออกจาก
อืม
comfort zone บ้างอันนั้นคือเรื่องของทีมงานนะ
อืม
และทีมงานเราก็จะเก่งมากขึ้น
ใช่ค่ะลูกน้องเราก็ต้องให้ความเคารพ
ครับ
แล้วก็ส่วนมากถ้าเกิดว่าลูกน้องเขาดูไม่ค่อยฟังเราอะ ให้เราลองกลับมาดูที่ตัวเองก่อนเลยว่าเราฟังเขาในสิ่งที่เขาอยากจะมีอยากจะได้ หรือว่าอยากจะทำให้งานมันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ
ใช่
ต้องเปิดใจกับลูกน้องมากขึ้นด้วย
ครับ
อะ ต่อมาค่ะ part สำคัญเลย หัวหน้า
อันนี้เครียดสุด
เครียดกับหัวหน้าเราเปลี่ยนหัวหน้าไม่ได้ทำไงดีคะ
<chuckles> ครับ คือกับหัวหน้างานเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี conflict กัน
อืมๆ
ต้องยอมรับว่าเครียดครับเพราะอะไรใช่ครับเพราะอะไร
ขัดแย้งกับหัวหน้านี่เซ็งสุด
ถ้าเครียดกับเพื่อนร่วมงานเรายัง
เอ๊ย ขอย้ายท่งย้ายที่มันก็ยังทำได้ไง
นึกออกไหมเรียกลูกน้อง
เออ อา เราก็คุยกับทีมอื่นไง เราก็ลูกน้องเยอะแยะไง
ที่หัวหน้างาน
คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวขึ้นตรงเลยยังไงเนี่ยชีวิต
ได้ครับพี่ ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน <chuckles>
เอ๊ย จะเป็นลมนะ
บางทีอาจจะต้องเรียนรู้ครับสไตล์การทำงาน ซึ่งมีความเหมือนมีความต่าง
อืม
นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยต้องเช็คกันครับว่าเราอะที่เรารู้สึกว่าเราเครียดกับหัวหน้างาน เพราะพฤติกรรมของหัวหน้างาน คำพูดของหัวหน้างาน หรือเรารู้สึกว่าหัวหน้างานไม่ชอบเรา บางทีมัน มัน มันย้อนแย้งกัน
อา ใช่
นะครับ มันคือการปรับจูนครับ
อืม
มันคือการปรับจูนเนอะ เพราะยังไงก็แล้วแต่ครับ หัวหน้างานกับเราเนี่ยต้องทำงานร่วมกันตลอดอะ
นำว่าต้องหาจุดแข็งก่อน การที่เขาเนี่ยได้เป็นหัวหน้าเนี่ยได้เป็นเพราะอะไร
ใช่
พอเราเริ่มรู้สึกว่าเขามีจุดแข็งอะไรนะ
ใช่ อืม
คุณรู้เปล่าว่าคุณจะเป็นลูกน้องที่โคตรเก๋เลยอะถ้าเกิดว่าคุณน่ะสามารถใช้จุดแข็งของหัวหน้างานคุณน่ะให้มันเป็นประโยชน์
ใช่
แล้วใช้จุดแข็งของเราอะค่ะเข้าไปเติมส่วนที่ขาดของทีมงานนั้น เพราะเวลาเราทำงานเราทำงานเป็นทีม คนทุกคนน่ะมันไม่มีใครที่จะสมบูรณ์นึกออกเปล่าแล้วการที่เขาได้เป็นหัวหน้านั่นแสดงว่า
อืม
เฮ้ย
เขามีบางอย่างนะ
มัน เออมันมีบางอย่างอะที่แบบทำได้ดี คุณลองดูว่าคนคนนี้ทำอะไรได้ดี แล้วคุณน่ะไปทำอะไรที่จะเซิร์ฟทีมอะได้บ้าง
ครับ
อย่างเช่นคนบางคนน่ะเป็นหัวหน้างานแสนละเอียดจนกลายเป็นความจู้จี้
ใช่ อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้ว่ะโหทำงานละเอียดมาก ถ้าเกิดว่าเราส่งงานเขาไปเนี่ย เขาอาจจะชอบบ่นเราว่าแบบเฮ้ยเราทำงานไม่เรียบร้อย แต่เชื่อเหอะ ถ้างานผ่านหัวหน้าแผนกของเราคนนี้ไปอะ ไปสู่แผนกอื่นอะ
อืม
มันจะไม่มีปัญหา พอเรารู้ตรงนี้เราก็อ๋อโอเค เราก็ใช้ไอ้ความละเอียดของเขาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ แล้วเราอาจจะใช้อะสมมติว่าเราเป็นคนแบบเอ่อไม่ได้ละเอียดมากนะ แต่เป็นคนแบบ creativity หรือเป็นคนแบบมีแบบมีไอดงไอเดียอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คุณก็ใช้ความละเอียดของเขาบวกกับ creativity ของคุณ แบบเนี้ยมันก็จะทำให้แบบดีขึ้น หรือหัวหน้างานบางคนน่ะเขาอาจจะไม่ได้ลงงานละเอียดละอ่ะสมมติหัวหน้างานเขาเป็นคนดุดันอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ดุดันดุดันดุดัน เออ
ก็ให้คุณนะคะลองดูว่าไอ้ความดุดันนั้นน่ะมันทำให้เกิด decision making หรือการตัดสินใจที่เด็ดขาด
อืม
คุณก็ทำหน้าที่หาทางเลือกไปให้เขา แล้วก็ให้เขาตัดสินใจอ่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรือหัวหน้างานบางคนอ่ะไม่ได้เก่งงานแต่ประสานงานกับแผนกอื่นเก่ง เดินหาคนอื่นเก่ง วันๆไม่อยู่โต๊ะเก่ง คุณก็รู้แล้ว โอ้ คนเนี้ย ถ้าเกิดว่าหัวหน้าคนนี้นะ เขาสามารถไปประสานงานกับชาวบ้านชาวเมืองได้
อืม อืม
มีอะไรนะ คุณก็บอกเขาไป ส่วนถ้าเกิดว่าไอ้นี่
อืม
detail เนี่ย คุณก็ทำเอง แล้วก็บอก โอ๊ย พี่ พี่ก็ช่วยไปคุยกับคนนู้นให้หนูหน่อยนะ โน่นนี่ไป
ครับ
ทำงานกับจุดแข็งของหัวหน้างานค่ะ แล้วคุณจะรู้สึก เออ มันสะดวกสบายมากขึ้น เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย เวลาที่ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าบทบาทการตัดสินใจมันอยู่ที่เขาค่ะ
อืม ใช่
ให้เขาอะค่ะตัดสินใจในเรื่องที่เขาเก่ง แล้วคุณอะ support มันจะกลายเป็นแบบ อื้อฮือ ลูกน้องที่แบบเป็นมือขวาและเคียงบ่าเคียงไหล่กันดีมากๆนะคะ
ใช่
อ่ะ สุดท้ายมาพี่ ถ้าเครียดกับวัฒนธรรมองค์กรและชีวิตเป็นยังไงเนี่ย
อา
เอ้ย อันนี้ อันนี้แบบ โอ้โห เป็น เป็นแบบ
จริง ๆ อันนี้ส่วนใหญ่มัก
ตรงตัวมาก
มักจะเกิดกับคนที่มาใหม่ๆนะครับ
เออ จริง
เพิ่งทำงานเข้ามาในองค์กรใหม่ ๆ ปุ๊บ แล้วปรับตัวที่ทำงาน
เออ
วัฒนธรรมองค์กรบางอย่าง เฮ้ย แบบไม่ชินน่ะ
เออ เดือนแรก สาม เดือนแรกอย่างเงี้ยเออ
ใช่ๆ นะครับ อันเนี้ยครับมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเราต้องปรับจูนโดยการที่เราต้องเป็นฝ่ายปรับเข้านะครับเพราะแต่ละองค์กรแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมองค์กรพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม Culture Shock อะ บางคนน่ะเข้าไป
อ่ามีบางอย่างอย่างเช่น ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ตอนแรกอะทำงานในหน่วยงานภาครัฐ
โอ้โฮ
นะครับ แล้วปรากฏว่าไปทำงานบริษัทเอกชน โอ้ Big change เลย
เออ
นะครับ อย่างเงี้ยก็ต้องปรับตัวเนาะ
อื
ภาครัฐอาจจะอาจจะมีทุกอย่างมันเป็นระบบ
ม ๆ ๆ อืม
เป็นระเบียบที่ชัดเจนนะครับ แต่พอมาภาคเอกชนปุ๊บ ทุกอย่างมันรวดเร็วอะนะครับ
อา
อย่างเงี้ยก็ต้องปรับตัว
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นนะ มันไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ จริงๆภาพข้างนอกเนี่ยขององค์กรเนี่ยมันก็จะมีภาพบางอย่างแหละที่แบบ
ใช่ครับ ใช่
องค์กรเองก็พยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์บางอย่าง แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยวัฒนธรรมในการทำงานมันก็เป็นอีกแบบนึง ให้เราดูว่าไอ้ culture shock นั้นน่ะเราชอบไม่ชอบปรับตัวได้ไหมใช่ไม่ใช่
อืม
เราก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในอยู่ในวัฒนธรรมเนี้ยเราจะเติบโตได้ไหม
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนเรา แต่มันจะช่วยทำให้เราเติบโตอย่างเช่นนะ เรามาจากองค์กรที่แบบเข้มงวดมากมีแบบ
ครับ
layer หลายชั้นต้องตัดสินใจกันแบบทุกๆระดับ แต่พอมาที่ใหม่เนี่ยเฮ้ยเขาทำงานกันแบบทุกคนสามารถที่จะตัดสินใจได้เองสามารถที่จะแบบ
อืม อืม
run ได้เองอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ถนัดไง เพราะเรามาจากเราเราแค่แบบส่ง approve อะ แต่อันนี้เราต้อง
อา
approve เองความตัดสินใจหรือว่าความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นเนี่ยแต่ถ้าดูแล้วว่า
อืม ใช่
เอ้ย แต่ที่เนี่ย ถ้าเราฝึกการตัดสินใจแล้วเราโตอะ แล้วเรา grow แล้วมันมี
อืม
career path อันเนี้ยคุณก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงนะ
อืม ครับ
แต่น้ำบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าที่ไหนที่มันไม่ fit in จริงๆ แล้วอยู่รู้สึกว่ามัน toxic อย่างเช่น
อืม
องค์กรที่แบบโอ้ยเอ่อมีการเมืองข้างในหรือว่ามีความลำองลำเอียงมีระบบลูกลงลูกรักอะไรเงี้ยก็ให้ดูว่าถ้ามันไม่
นู่นนี่นั่น
fit in จริงๆเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องเอาตัวเองออกมา เพราะน้ำเคยเจอบางคนเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าเขาพยายามปรับตัวซึ่งมันดีนะคะแล้วสุดท้ายอย่างเงี้ยมันไม่
อา
work ต่อ mental health หรือว่าสภาวะจิตใจของเขา อันเนี้ยต้องดูให้ดีๆ เพราะว่า
ใช่
องค์กรหรือว่าที่ทำงานอ่ะมันเหมือนบ้านหลังที่สองจริงๆแล้วน้ำยังย้ำว่าเวลาที่เราอยู่ที่ไหนอ่ะพื้นที่นั้นนะคะมันจะช่วยทำให้เราเติบโตได้มากจริงๆ
ใช่
ให้เราเป็นผู้เลือกในสถานการณ์นั้นนะคะ แล้วเราอ่ะก็จะเติบโตไปกับองค์กรที่เขาพาเราขึ้นไปนั่นเอง
ใช่ครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องความเครียด แต่จริง ๆ เนี่ยผมอยากให้มองว่ามันคือความท้าทายนะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ถ้าเราจะขับรถออกไปข้างนอกครับ แน่นอนเราเจอรถติดแน่นอน
โอ้น้ำเครียดทุกวันเลยนะขับรถเนี่ยพูดจริง
<chuckles> เจอแดดแน่นอน เจอฝนแน่นอนเจอมอไซค์ปาดไปปาดมาเป็นเรื่องปกติครับ
เออ เออ ใช
ให้แยกให้ออกว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราเครียดเนี่ยจริง
่
ๆ แล้วมันคือเรื่องธรรมดาหรือเปล่าที่เราต้องเจอครับปรับตัวครับ
ใช่ค่ะ
ยุคนี้เนี่ยสำคัญมาก ๆ คือคนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการความเครียดนะครับ เป็นความเข้าใจ
อืม
นะครับ แล้วก็สนุกกับการทำงานเนี่ยนะครับจะทำให้เราทำงานทุกวันอย่างมีความสุข
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ เครียดเรื่องอะไรลองไปดูว่าต้นตอมันมาจากไหนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้จริงๆคุณใช้วิธีน้ำก็ได้นะหลับๆไปนะคะ
ครับ
ตื่นขึ้นมาชีวิตก็จะดีขึ้น
<laughs> เอาดีนะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะมีวิธีการแก้เครียดแบบไหน ลองคอมเมนต์มาดูได้นะเพราะคนเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับจริงๆต้องแก้วิธีอื่นลองมาแชร์ค่ะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านเข้ามา
ได้
take คอมเมนต์กันนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ด้วยค่ะ อี พี หน้าของ Key Solution Talk นะคะจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ อยากให้คุยเรื่องไหนคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกัน และกลับพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับแล้วพบกันครับ